สวัสดีจ้า เพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาเล้า เล้าตูดเห็ดเนาะ นี่เพื่อนๆไปได้เห็ดมา เห็ดโคน เก็บรีบเก็บรีบๆเดี๋ยวดูอ่ะ อุ้ย จะเหลาเอาดินออกเนาะแล้วเราก็จะเอาดินไป ฝังไว้เผื่อเห็ด มันจะได้ขึ้นเนาะปีหลัง มีแต่ตูม ได้มูหนึ่งนี่ ได้ตะกร้าหนึ่งตะกร้าเล็ก เก็บรีบๆจนว่ะดูว่า อันบานก็มีอันอันตูมก็มี เดี๋ยวเรามาเหลากันเลยเนาะเหลาเหลาเหลาขา ตะบ้านบอกว่าเหลาตีนตีนเฮ็ด เหลาขาเฮ็ดเนาะนี่เอาตรงนี้ออก นี่เนาะ ช่วงนี้เฮ็ดงอกเด้อ เราเอาดินออก โอ้ยปีนี้เฮ็ดออกหลายหลาย เพิ่งได้แต่เขานี่แหละ ไปเจอนี่ นี่ตูมเนาะเฮ็ดคนนี่ก็จะอร่อยเนาะ ขาเหนียวเหนียว ตอนนี้เฮ็ดคน เฮ็ดคนกลาง มันจะเป็นเฮ็ดคนกลางเนี่ย ไม่ใช่เฮ็ดคนใหญ่หรอกเฮ็ดคนกลาง ดูดูขาอันนี้ดู ขานางสาวไทย ขายาว ไว้ดิน มีดก็คมคม เดี๋ยวดินอันนี้ ดินไอ้ที่เรา ตัดออกเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ฝังไว้ เผื่อปีหน้า เฮ็ดงอก โอ้ยดู มันมีดมันคม กริบกริบ แถวบ้านก็ขายโลละสองร้อยนะคะเพื่อนๆ ไม่แพงเนาะสองร้อย ต่างจังหวัดน่ะสองร้อยเขาก็ว่าแพงแล้วแต่ว่าเราว่ามันไม่แพงเนาะหายาก เห็ดหายากกินไปเถอะ ปีหนึ่งก็ มีอยู่สองสามวัน ถ้าเขาขายเขาคงเหลาออกไม่ไม่เยอะเนาะ ถ้าขายเขาก็คงขุดอย่างนี้มั้ง อย่างเราทำกินเองเราก็ต้องเอาออกให้หมด เดี๋ยวมันจะเป็นเกียบ งามงาม อันนี้ขานางสาวไทย ขายาว ถ้า อันนี้ คนช่วยเก็บเนาะ ถ้าเก็บเองอะ ตัด ถ้าขายเขาก็จะอย่างนี้แหละ ก็จะเอาขามาหมดแต่ถ้าเราเก็บ มากินเองเราก็จะตัดเอา ดอกก็งามอยู่เลยขาว ขา ขาสวย มีแต่ตุมตุม ตุมตุมตุ้มลุมตุมตุม ดูเดี๋ยวดอกนี้ ดูดอกนี้สิ เป็นเกียบ ดอกงามงาม ปีนี้เห็ดเห็ดงอกหลายหลาย เขาขนกันอุ้ย นี่ถ้าเก็บเองก็จะตัดตรงนี้แหละไม่ค่อยเอาออกมาหรอก เอามีดตัด เอามีดตัดเสียบเสียบเลย ปีหน้าจะได้ออกใหม่ เดี๋ยวปีหน้าจะได้ไปเก็บอีก ดูดอกนี้ดิ ดอกใหญ่ๆอวบ เอาขาออกเกือบหมดแล้วเนี่ย ไรหรอกเราไม่ได้ขายเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอา ขาที่ แบบเนี้ย เอาไปใส่ตรงปวกเผื่อเห็ดขึ้น หวังหวังผล ตุ่ม ตุ่มตุ่ม แถวบ้านเพื่อนๆเห็ดขึ้นกันหรือเปล่าคะ อันนี้มันอยู่ใน ป่า หลังบ้านก็เห็ด ตะไคร้งอกดีดีแต่ได้ทีละสองดอกสามดอกวันนี้ก็ได้สามดอกได้ทุกบ้าน แต่ได้ทีละนิด ดูดอกนี้เนาะ ตัดขา ไม่ได้ดึงออกมาตัดเอาดู เสียดายเนาะ เอามีดตัดเลย นี่เนาะ ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆดูได้เยอะอยู่ได้สักประมาณกิโลหนึ่ง ดอกสวยๆดอกตุมตูม ตูมตูมดูอันนี้ดูอันนี้สะออนไม่น่าตัดนี่เลยเนาะ น่าจะเอาขามาด้วยเนาะ ขาเหนียวเหนียว ตุมตุม ดูดิเก็บเห็ด เก็บเห็ดโคนแต่ขาตัดหมด ตัดทิ้งหมดดู คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆชวนมาดูเห็ด เห็ดโคน งามๆเอาไปแกงเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแกงใส่บาตร คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ